พี่ชายที่ไว้ใจกลายเป็นฆาตกร มีดทำครัวความลับที่ถูกเปิดเผยนำไปสู่จุดจบที่ไม่มีใครคาดคิดมูเคสจันทรการแค่ต้องการพูดความจริงแต่เขาไม่รู้เลยว่าความจริงนั้นจะแลกมาด้วยชีวิตของเขาเองกะโหลกเรื่องราวอันน่าสะพรึงนี้เกิดขึ้นนอที่บัสตาและเบื้องหลังของมันคืออะไรใครกันที่ต้องรับผิดชอบและทำไมพี่ชายของเขาถึงเป็นคนที่น่ากลัวที่สุดคำตอบทั้งหมดอยู่ในเรื่องนี้นี่คือจุดเริ่มต้นของความลับที่ไม่ควรถูกเปิดเผย มูเคสจันทรการกำลังเดินอยู่บนถนนลูกรังกลางป่าบรรยากาศรอบตัวเงียบงัน เพียงเสียงใบไม้เสียดสีกับสายลมเบาๆเหงื่อซึมออกมาตามหน้าผากของเขาหัวใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ ดวงตากวาดมองซ้ายขวาความรู้สึกบางอย่างบอกให้เขาระวัง เขารู้ว่าคืนนี้อาจไม่ใช่คืนปกติ เพราะเขาถือความลับบางอย่างที่ไม่ควรพูดออกไป เขารู้เรื่องของพี่ชายราหุลจันทรการเรื่องที่อันตรายเกินกว่าจะรับไว้คนเดียว เมื่อคืนก่อนเขาแอบได้ยินเสียงกระซิบจากหลังบ้าน ราหุลกำลังคุยกับชายแปลกหน้าน้ำเสียงต่ำและเข้ม ไม่มีใครต้องรู้พี่ชายของเขาพูด มูเคสไม่ได้ตั้งใจจะแอบฟังแต่ขาของเขาหยุดเดินเองโดยอัตโนมัติ สิ่งที่เขาได้ยินทำให้ลมหายใจสะดุด เสียงของราหุลเต็มไปด้วยแรงกดดันและชื่อที่ถูกพูดถึงทำให้เขาตกใจ คนที่พี่ชายกำลังพูดถึงคือคนที่พี่ชายกำลังพูดถึงคืออมิตเทวะ ชื่อของชายผู้หายตัวไปอย่างลึกลับเมื่อสองเดือนก่อน ร่างของเขาไม่เคยถูกพบและตำรวจเองก็ปิดคดีลงอย่างรวดเร็ว มูเคสจำได้ดีว่าอมิตเป็นเพื่อนสนิทของราหุล แต่ในคืนนั้นน้ำเสียงของราหุลไม่ใช่เสียงของเพื่อนที่ห่วงใย มันเต็มไปด้วยความเย็นชาและแฝงไปด้วยความลับที่อันตราย มูเคสยืนตัวแข็งอยู่หลังเงามืดของเสาไม้ ทุกอย่างต้องจบก่อนที่ใครจะรู้ความจริง เสียงของราหุลกระซิบต่ำราวกับกำลังกลัวบางสิ่ง หัวใจของมูเคสเต้นรัวเหมือนจะทะลุออกจากอก เขารู้ว่าต้องทำอะไรสักอย่าง เขาเก็บเรื่องนี้ไว้ในใจทั้งคืน แต่ยิ่งคิดยิ่งรู้สึกว่าความเงียบของเขาอาจหมายถึงอันตรายที่มากขึ้น รุ่งเช้ามูเคสตัดสินใจเขาจะเปิดเผยเรื่องนี้ เขาเดินไปที่สถานีตำรวจของหมู่บ้าน ฝุ่นจากถนนลูกรังฟุ้งขึ้นเมื่อเท้าของเขาก้าวเดิน แสงแดดยามเช้าสาดลงบนหลังของเขาแต่กลับให้ความรู้สึกเย็นยะเยือก เมื่อถึงหน้าประตูสถานีเขาหยุดนิ่งสูดลมหายใจเข้าลึก แต่ก่อนที่เขาจะก้าวเข้าไปประตูเหล็กก็เปิดออกเองจากด้านใน และผู้ที่ยืนอยู่ตรงนั้น คือราหุลจันทรการ รอยยิ้มของเขาดูแปลกประหลาดไม่ใช่รอยยิ้มที่พี่ชายเคยมี มูเคสนายคิดจะทำอะไร เสียงของราหุลราบเรียบแต่ในดวงตากลับวาวโรจน์ไปด้วยบางสิ่ง ร่างของมูเคสแข็งทื่อดวงตาสบกับพี่ชาย อากาศรอบตัวเย็นลงราวกับมีบางอย่างผิดปกติ เขารู้ทันทีว่าพี่ชายรู้แล้ว และเขากำลังตกอยู่ในอันตรายมูเคสขยับเท้าถอยหลังโดยไม่รู้ตัว แต่ราหุลก้าวเข้ามาใกล้กว่าเดิมดวงตาไม่กระพริบแม้แต่น้อย นายคิดจริงๆเหรือว่าจะหนีไปไหนได้ เสียงของราหุลเบาแต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน มือของมูเคสเย็นเฉียบเหงื่อไหลซึมไปทั่วฝ่ามือ เขามองไปรอบๆไม่มีใครอยู่ใกล้พอที่จะช่วยเขา เจ้าหน้าที่ตำรวจด้านในกำลังยุ่งอยู่กับเอกสารไม่มีใครมองออกมา ถนนหน้าสถานีเงียบมีเพียงแสงแดดที่ส่องลงมาบนพื้นฝุ่นแดง มูเคสพยายามกลืนก้อนแข็งที่จุกคอเขาต้องหาทางพูดบางอย่าง ราหุลฉันแค่ต้องการความจริง ความจริงราหุลหัวเราะเสียงต่ำก่อนจะโน้มตัวเข้ามาใกล้ ความจริงไม่ได้ช่วยอะไรใครหรอกมูเคสโดยเฉพาะนาย เสียงกระซิบของราหุลเย็นเยียบจนทำให้มูเคสขนลุก เขารู้แล้วว่าพี่ชายของเขาไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป มูเคสสูดหายใจลึกพยายามก้าวถอยหลังอีกครั้ง แต่ราหุลคว้าข้อมือของเขาไว้แน่นนิ้วมือของเขาเย็นและแข็งเหมือนกรงเหล็ก นายมาสายเกินไปแล้ว เสียงของราหุลเบาหวิวแต่เต็มไปด้วยอำนาจ ในวินาทีนั้นมูเคสรู้สึกถึงบางสิ่งที่แหลมคมกดลงมาที่สีข้างของเขา มันเย็นๆเหมือนโลหะที่เพิ่งถูกชักออกจากเงามืด หัวใจของเขากระตุกความหวาดกลัวพุ่งขึ้นมาจนแทบหายใจไม่ออก ราหุลยิ้มอีกครั้งรอยยิ้มที่ดูเหมือนกับของคนแปลกหน้า และก่อนที่มูเคสจะกรีดร้องแรงกดที่สีข้างเพิ่มขึ้น คมมีดเย็นเฉียบฝังเข้าไปในผิวเนื้อ ดวงตาของมูเคสเบิกกว้างลมหายใจสะดุด ความเจ็บปวดแผ่ซ่านไปทั่วร่างราวกับไฟที่กำลังลุกลาม ริมฝีปากของเขาสั่นระริกพยายามเปล่งเสียงออกมา แต่มีเพียงเสียงลมหายใจที่ขาดห้วง ราหุลกระซิบเบาๆข้างหู ฉันเสียใจนะแต่นายเลือกผิดทางเอง มือของมูเคสพยายามดันร่างของพี่ชายออกไป แต่ร่างกายของเขาเริ่มอ่อนแรง ขาไม่มีแรงพยุงตัวอีกต่อไป เขาทรุดลงกับพื้นฝุ่นแดงฟุ้งขึ้นรอบตัว เสียงรอบข้างเริ่มเลือนราง เงาของราหุลทอดยาวเหนือร่างของเขา สายตาของมูเคสพร่าเบลอมองเห็นท้องฟ้าสีครามที่แผ่กว้างอยู่ด้านบน ทุกสิ่งรอบตัวดูเหมือนจะเคลื่อนไหวช้าลง ลมพัดเอื่อยผ่านใบหน้าของเขานำกลิ่นดินแห้งและเหงื่อคละคลุ้ง เสียงฝีเท้าของราหุลค่อยๆถอยห่างออกไป มูเคสพยายามเอื้อมมือไปข้างหน้า เขาต้องบอกความจริงต้องบอกใครสักคน แต่เสียงของเขาเบาเกินไปถูกกลืนไปกับเสียงลมที่พัดผ่าน เปลือกตาของเขาหนักขึ้นทุกที ร่างกายเย็นลง และก่อนที่ความมืดจะเข้าครอบงำทั้งหมดมือของมูเคสกระตุกครั้งสุดท้ายก่อนจะหมดแรง เสียงรอบข้างเงียบลงมีเพียงเสียงลมหายใจสุดท้ายที่แผ่วเบา ดวงตาของเขาเบิกค้างมองท้องฟ้าที่เริ่มพร่าเลือน แต่ก่อนที่สติของเขาจะดับลง เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากที่ไกลออกไป มีใครบางคนกำลังเดินเข้ามาใกล้ เงาหนึ่งทอดผ่านร่างของเขาชะงักไปครู่หนึ่ง เสียงหายใจของราหุลเปลี่ยนไปจังหวะสม่ำเสมอก่อนหน้านี้เริ่มติดขัด เกิดอะไรขึ้นที่นี่ เสียงทุ้มต่ำดังขึ้นจากด้านหลัง ราหุลหันขวับไปเผชิญหน้ากับชายร่างสูงในเครื่องแบบตำรวจ สายตาของนายตำรวจคนนั้นกวาดมองร่างของมูเคสที่นอนแน่นิ่ง ดวงตาของราหุลเปลี่ยนเป็นกระวนกระวาย เขายิ้มฝืนๆก่อนจะเอ่ยเสียงเรียบ เขาเขาล้มเองผมแค่พยายามช่วย นายตำรวจหรี่ตามองร่างของมูเคสที่เต็มไปด้วยเลือดบอกความจริงที่ต่างออกไป เสียงวิทยุสื่อสารของเจ้าหน้าที่ดังขึ้นแทรกความเงียบ เราพบเบาะแสใหม่เกี่ยวกับคดีของอมิตเทวะแล้ว ราหุลชะงักไปทันทีมือของเขากำแน่น นายตำรวจมองเขาด้วยสายตาที่อ่านยาก ลมหายใจของราหุลติดขัด เขารู้แล้วว่าเรื่องทั้งหมดนี้กำลังจะถูกเปิดเผย มือของราหุลเริ่มสั่นแต่เขาพยายามควบคุมตัวเอง คดีของอมิตเทวะงั้นหรือเขาถามเสียงเรียบพยายามรักษาสีหน้าให้เป็นปกติ นายตำรวจไม่ได้ตอบทันทีเขามองร่างของมูเคสที่แน่นิ่งอยู่บนพื้น รอยเลือดที่ซึมผ่านเสื้อของเขาไม่อาจโกหกได้ ราหุลขยับถอยหลังเล็กน้อยมือข้างหนึ่งยังถือมีดเปื้อนเลือด เจ้าหน้าที่อีกสองคนเดินเข้ามาใกล้เสียงรองเท้าบูตอกระทบพื้นดังก้องในอากาศที่เงียบงัน เราเพิ่งได้รับหลักฐานใหม่เกี่ยวกับการหายตัวไปของอมิตร เสียงของนายตำรวจยังคงเยือกเย็นแต่แฝงไปด้วยแรงกดดัน และดูเหมือนว่าเขาไม่ได้หายตัวไปเอง หัวใจของราหุลเต้นแรงขึ้นเหงื่อเริ่มซึมออกตามไรผม เขามองไปรอบๆสถานีตำรวจเสียงวิทยุยังคงดังเป็นระยะ เขารู้ดีว่าถ้าถูกจับตอนนี้ทุกอย่างจะจบสิ้น ราหุลกำมีดในมือแน่น เขามีทางเลือกเพียงสองทางเท่านั้น วิ่งหนีไปในเงามืดของป่าหรือเผชิญหน้ากับสิ่งที่เขาก่อไว้ และในเสี้ยววินาทีที่เสียงไซเรนดังขึ้นจากที่ไกลออกไป ราหุลตัดสินใจ ราหุลสูดลมหายใจลึกดวงตาของเขากวาดมองไปรอบๆ เสียงไซเรนที่ดังใกล้เข้ามาทำให้เขารู้ว่าเวลาของเขากำลังหมดลง มือของเขายังกำมีดเปื้อนเลือดแน่นแต่น้ำหนักของมันกลับรู้สึกหนักขึ้นกว่าเดิม เขาหันไปมองร่างของมูเคสน้องชายที่เคยไว้ใจเขาเสมอ ดวงตาของมูเคสยังคงเบิกค้างแต่ไร้แววชีวิต ภาพนั้นทำให้ราหุลรู้สึกเหมือนมีบางอย่างบีบรัดหัวใจของเขา เขาไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ แต่มันก็สายเกินไปแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจยกปืนขึ้นเล็งมาทางเขา วางอาวุธสราหุลจันทรการ เสียงสั่งการดังขึ้นอย่างเฉียบขาด ราหุลสูดลมหายใจอีกครั้งก่อนจะค่อยๆคลายมือจากด้ามมีด มันร่วงลงกระทบพื้นเสียงโลหะกระทบกับพื้นดินดังก้องในความเงียบ เขายกมือขึ้นช้าๆยอมจำนนต่อโชคชะตาที่ตัวเองสร้างขึ้น นายตำรวจก้าวเข้ามาใกล้ก่อนจะสั่งให้เจ้าหน้าที่อีกสองนายใส่กุญแจมือเขา ข้อมือของราหุลถูกล่ามไว้แน่น แต่สิ่งที่หนักอึ้งกว่านั้นคือความเงียบภายในใจของเขาเอง ขณะที่พวกเขานำตัวเขาไปขึ้นรถตำรวจดวงตาของราหุลมองกลับไปยังร่างของมูเคสเป็นครั้งสุดท้าย สายลมพัดผ่านอย่างแผ่วเบาใบไม้ปลิวไหวตามแรงลม แสงแดดยามเย็นทอดเงาทอดยาวไปบนพื้นถนนลูกรัง ในที่สุดความลับที่ถูกซ่อนไว้ก็ถูกเปิดเผย และราหุลจันทรการต้องชดใช้ในสิ่งที่เขาก่อขึ้น เมื่อรถตำรวจเคลื่อนตัวออกไปทิ้งไว้เพียงความเงียบสงบของหมู่บ้าน และเรื่องราวของสองพี่น้องที่จบลงด้วยโศกนาฏกรรม